โอ้ย มาจากไหนเนาะบาดนี้ ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง พี่ป้าน้าอาทุกคน คลิปนี้ก็พามาชมฟาร์มหมูครับ ฟาร์มหมูบัณฑิต channel ครับ 4 สายพันธุ์ครับ ตอนเช้าครับ ตอนเช้าก็จะให้ใบกล้วยใบไผ่ครับ เป็นอาหารก่อนรองท้องครับ เดี๋ยวสายๆมาประมาณ 9 โมง 10 โมง จะให้อาหารครับ 4 สายครับ 7 เดือนครับ 7 เดือน 8 เดือน กำลังผสมพันธุ์ครับ ผู้หนึ่งครับ แม่สาม นี่ก็แม่ลูกอ่อนครับ เลี้ยงอยู่ ลูก 10 ตัวครับ คุณออกไปหาเล่น คอกแบบปล่อยครับ เลี้ยงปล่อย พื้นที่ 1 ไร่ครับ อ้อม ด้วยตะข่ายครับ ตรงนี้สำหรับแม่พันธุ์คลอดครับ จะมีไก่ป่านะครับ ไก่ป่าเอามาปล่อยไว้ ไก่ป่าจากในป่าแท้ๆก็ออกมาครับ เอาตัวเมียมาปล่อยไว้ ตัวผู้มาเองครับ เพราะอยู่ติดตีนภูครับ ใกล้ภู พื้นที่ครับ ช่วงนี้เป็นฤดูแล้งครับ ลูกน้องเฝ้าหมูครับ แต้ม ไอ้เจ้าสล็อต มีต้นสตอ มะม่วง ปาล์มครับ ปลูกรวมๆกัน ไผ่ ใบไผ่หมูก็กินครับ กล้วย ส่วนมากเขาจะกินใบไผ่กล้วยครับ หญ้าหวานนี่ลูกน้องครับ เด็กน้อย หมูน้อยครับ ออกมาเล่น หมูอาทิตย์หนึ่งนะครับนี่ หมู 7-8 วันนะ แข็งแรงอะ หมูสี่สายมันแข็งแรงครับ กินง่าย โตไว หนัก ใหญ่มาเป็น 100 โลคือกันครับ สัตว์เศรษฐกิจครับ เลี้ยงไว้ ช่วงนี้ช่วงสงครามเวียดนาม รัสเซีย ยูเครนครับ เดี๋ยวอาหารขาดแคลนโลก นี่แหละครับ เขาเกิดมาเป็นอาหารมนุษย์ เราต้องเตรียมพร้อมไหมครับ แม่นี่มีจุดเด่นมากครับ สง่าผ่าเผย หูตุบๆ หลังเปๆ เป็นแม่พันธุ์ที่สมบูรณ์ครับ เพิ่นน่ะท้องเดือนกว่าแล้วครับ บางนี้จะให้เกาอย่างเดียวครับ จัมโบ้เนี่ย กินอิ่มแล้วเตรียมนอน อาหารกับต้มข้าวครับ ต้มข้าวหัก ผสมกับรำ สำหรับ ถ้ามีหัวอาหารก็ผสมเล็กน้อยครับ แล้วก็นำใบกล้วย หญ้าหวานครับ มาให้เพิ่นกิน โอ้ ตอนเช้าๆ ออกมาแล่นเล่นนำหมูใหญ่เลย เจ้าตัวเล็ก 10 ตัวครับ โอเคอยู่ครับ มีตัวแข็งแรง กำลังห้าวครับ กำลังบ้าพลัง มีรุ่นเอื้อยครับ รุ่นอ้าย เลยออกกำลังกายครับ เลี้ยงแบบปล่อยแล้วครับ ขังแต่แม่เพิ่นไว้ครับ เวลาอยากหิวนมก็เข้าไปกินครับ กำลังนอนพักผ่อนครับ แม่เพิ่นกินอาหารอยู่ครับ กินอาหารแล้วก็กินผักครับ ต้มข้าวผสมรำ ตบท้ายอาหารเสริมครับ ใบกล้วย หญ้าหวาน ใบปาล์มอ่อนก็กินครับ เด็กน้อยกำลังนอนอยู่ 2 อาทิตย์ครับ โอเคอยู่ อาหารเสริมครับ หญ้าหวานบ่ค่อยมี กินใบปาล์มแทน จัมโบ้ แม่นั่นกำลังท้องครับ แม่สาว ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงพอส่ำนี้แหละครับ จะแต้มเฝ้าหมูครับ พนักงานเฝ้าหมู นี่รถคู่ใจครับ ขี่มาเลี้ยงหมู ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ คงพอส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อครับ สวัสดีครับ